ครับมื้อนี้เจอกันที่บ้านนายออนทัวร์ครับ
สี่
เสียเพลงกับเขาวแรงสู่กินมื้อนี้
เฮ็ดหยัง
และแล้วมีอันพิธีกรรับเชิญมื้อนี้
อ่า
เอาครับเดินเรื่องรายการ
อ่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเลย
โอ้โหเป็นไปเป็นดีเจนะลุง
ลุงพี่นายนะครับเนี่ย
อ่ะเดี๋ยว
ลุงลุงเนี่ยไปไปเป็นดีเจรถบัมไหมลุง
นี่ครับพอดีได้อัน หน่อไม้ฝรั่งมาจากบ้านแม่ครับสิมาผัด
สายห้าตัวนี้ครับ
ว้าวคือ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ยังไม่พร้อม
ผัดน้ำมันหอย สิเฮ็ด หน่อไม้ฝรั่งผัดน้ำมันหอยสู่กินครับมื้อนี้
เอาใส่ใส่ยังมัน
ผงชูรส ตามด้วยน้ำมันหอยครับ เขาสิกินข้าวเจ้าครับมื้อนี้เขาสิกินคนไทยอุ้ยใช้ฟ้าพร้อม
อ่าแห้งดี
รสผงปรุงรสเล็กน้อยครับ
เอารถ
รสดีรสดี
รถดี
ขาดอะไรคือน้ำตาลน้ำตาลกระทะนะแตะ
ครับผม
ถาใส่นะครับ ใส่น้ำตาลครับตัดรสนิดนึง
นี่ใส่ไปแล้วครับ
ครับผม
ใส่ในคือมันนะ
แฉกเพื่อเอา หิวเพื่อนยังหนอ นี่นะครับซ้ำนี่แหละประเทศนี้
ผัดได้บ่ขึ้น
ผัดแล้วประเทศนี้
ผัดอ่ะ
โอเคครับเครื่องเครื่องแกง
จ้า
โอ้กูวันดังสัวไป
ใส่กระเทียมลงไปครับ
กระเทียมนะครับกระเทียมลงไป
เราจะมีมือกล่องแขกรับเชิญพิเศษด้วยครับ
อ๋อครับผม
ครบทีมเลยครับมือนี้
ครับผม เยี่ยมครับ
โอเค
เบายังก็ เบาบ้านขึ้น
เบาเบาพันธุ์พื้นเมืองครับผมคนอีสานครับผม
เบาพันเบาพัน
โอ้คนอีสาน
เบาพันครับเบาพัน
เบาพันธุ์พื้นเมืองครับผม
นี่ครับปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วนี่เอาลงนะครับ
อ่ะเดี๋ยวครับ
อันไหน
เดี๋ยว
ถามพี่ก่อนก่อน
แก้วเราเนี่ย
ก็
แก้ว
ก็สายห้าตัวดีครับ
ธรรมดาต้องให้ไฟแรงๆหวานเร่งแก๊สกันนะ โอ้ยแก๊สบ่มีเพิ่มเร่งอิหยังเลย
นั่นเด้ปุ่มปุ่มอยู่ข้างล่างแหม
เดี๋ยวไปลุงไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นแก๊สเอาย่อกันเดี๋ยวไปเล่นแก๊ส
โอ้คือ
เร่งได้ครับ
เล่นแก๊ส
อืม
นี่ครับ
ครับแนวเหลียงเกียรติครับผม
เว้
เฮ้
ย
ติดเต็มเลยครับ
สุดยอดครับอาทิตย์นี้
ย
หอมครับหอม
โอ้ได้สูตรมาจากไหนครับเนี่ย
หอมครับหอม
ถามแน่
น้ำมันหอยนี่ธรรมดาใส่แต่น้ำมันหอยนี่ก็
สูตรของในอีสาน ในในอีสาน
ครับ
เดี๋ยวนี้หอยใส่กัน
นี่นะครับ ผัดผักผัดน้ำมันหอยนี่แหละครับ
แมน
เลยครับ
แต่ไฟแห้งมันมีกรอบหวาน
อืม โอ้หอมดีครับผม
อืม
หอมน้ำมันหอย
ต้องห่วงนะสูตรนี้
ดูไปเรื่องแบบอาจารย์เลย
เออจานไม่ใช่ไม่ได้ไม่จานมัน
โอ้อีหยังเนาะบทที่หนึ่งครับมดแดงครับผม เกิดมดแดงครับผม
หวยหมดแดงแล้วเลย
นะครับ
เอาเลย
บ้านๆครับผมใส่
เอาเลยหมดกันเลย
ใส่เกือบดาวเทียมครับผม ผู้บ่าวดาวเทียม นั่นบ่ครับ โอ้หมด
แต่เขาใช้สูตรพิเศษด้วยครับเขาใส่วุ้นเส้นน้ำ
อืม
ไปกันเลยไปกันเลย
โอ้เห็ด
ก่อน
ก็เปิดร้านแล้วล่ะครับผมว่า
เป็นเสร็จแล้ว
เล่นกินเที่ยวเนาะเปิดร้านซื้อว่า
ครับผม อยู่แล้วยืนมาแต่แรกแล้วครับเหรียญเที่ยว
เออ
จะจะมาหกสิบปีที่เล่นกีครับ
<laughs> โอ้ได้การครับ
เราเรียนก็เรียน แล้วเรียนดีก็ดีครับ
เล็กน้อยก็เล่นขี่ดิ กินเบิร์ดดีดิ
พอคนหกสิบปีเล่นกีแน่นอนครับ ใครกินเรา
โอ
อะไร
้
เอาให้ให้
ใส่ซอสพริกน้ำครับ
กินได้กินกินได้ไม่ต้องกิน
อืม
กินไม่ได้ก็เอาอย่างเกาะ
นะ
กินไม่ได้ก็โยนทิ้งไหมอืม
อ่าจะได้อย่างนี้
อืม ไม่กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งนะครับ
งาน สูตร Luk Esan บอกครับ
อืม
เอานะครับเชฟกระทะเหล็กโอ้เชฟกระทะยางนี่ผมต้องการว่า <laughs> เพราะว่าเชฟกระทะเหล็กเนี่ย
เดี๋ยวมีอีกเมนูหนึ่งครับหัวไข่
โอ้ยหลายเมนูหรอกพอแล้ว
หมอเอาขัวไข่เอาขัวไข่อีกเมนูหนึ่ง
อิ่มแล้ว เต้นี่โอ้หาแตกแล้ว
เดี๋ยวรอเบิ่งตอนแซ่บๆนะครับแน่แก๊สเบิร์ดละหมอน
มันก็เบิดแล้วกูได้อีกเล่มเดียวเนาะแค่กูเลย
ไฟเบ่งเมื่อไหร่ครับ
อ๋อ เนี่ยครับแล้วอีกเล่มเดียวครับ
หมอนไฟ
บอกเอาทานมาน้ำ
อืม
หาอะไรดอกฝนตกเบิดมือไอ้ตัวมันเบรกอยู่นี่ว่ามันอยู่บ่หยุดเลยได้มือนี้
ว่า คนบอกทานเหรอ
กับคนบ่อ่อน คนบ่มีค่าครับกับคนบ่บ่มียี่ห้อครับผม
หน่อไม้ฝรั่ง
วายน่าพอมีหอดคาเด้อ
บ่
เดี๋ยวบ่ไปเบิ่งจักเที่ย
ไปเบิ่ง
จะป้าหญ้า
บ่ที่ผมว่าเพิ่นว่า ไปกินเหล้าใส่คือ
ยุกแล้วที่นี่แหละครับทอด
คือพาเด็กกินเนี่ยสูก็เฮ็ดให้คนมีค่าแหน่เพิ่นว่า
เนี่ยให้จามซาบๆเนี่ยโอ้เดียว
นี่นะครับสุดยอดเมนูนี้
อืม
หน่วยฝรั่งผัดน้ำมันหอย
เด่นกินเที่ยวนะครับเปิดร้าน
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวได้ที่ทางกันครับเดี๋ยวนี้กำลังหาหมองไม้อยู่
เออ
พวกเกิดเจ็ดสิบปีครับ ได้เรียนทีครับ
เล่นทีได้ก่อน
ชอบเล่นกันเที่ยวเลย
ได้เรียนเดียวเลย
ช่วงเวลาหัดจะบ้าๆกันแล้วดิ
ได้หอดเจ็ดสิบบนหัวแล้วต้องคุยกันดอกประมาณนี้
เดือนครับ
นะครับผัดชุ่มนี่ต้องผัดผักนี่ต้องไฟแห้งๆนะกรอบ
อืม
เดี๋ยวขัวไข่ให้เบิ่ง
หนังก็ขาดหอไปเลย
ไว้ชิมมันเป็นหยัง
หอมไประยะสองร้อยเมตรครับผม
มันแสบน้ำหมองคอกระทะนี่ล่ะ
แม่นครับผม
แต่ถ้าที่บุ้มนี่พอหลายเลย
ว่า เดี๋ยวเดี๋ยว
แท่งกระทะได้สิ
ครับผม
ครับผม
เป็น
เอาทางผมได้เอาทางผมได้
เป็นพระเอกต้องมีคนชิม
เออเอาสอนมาเร็วสอนมา
เออครับผมนั่นละ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
จ้ะ
ล้างจานไม่เป็นบ่
อ๋อ ไอ้ชิมครับมาชิมสิข้ามหมอเลยแห่งแซ่บครับผม
ต้องชิมอยู่ในบีได้ยังปรุงรสต่อได้ไง
เออ อืม
ไม่ใหม่ มันมันสิบ่เราเขียววะ
เอาจานมาตักได้จ้ะไม่ต้องชิม
เอามาลองชิมครับ
ฝีมือรุ่นนี้ไม่ต้องชิมครับ
อืมแมนเยดาว
เก็บได้เก็บได้
เบิ่งท่ากัน
กินกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้ง
บ้า
สวัสดีสวัสดี
เฮ้ยได้งอนได้งอน
เอา
มาแล้วแฟนขาวเพื่อนนาย
โทรมาให้ขี้เกียจบ่
โอ้ย
โอเคครับ
หอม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 มิลลิโอ้ย
เรียบร้อย
หอมมันบ่ครับโอ้รายการ
เนียน
เดี๋ยวแป๊บไทยเว้ยเดี๋ยว
ด้วยกัน
เดี๋ยวไอ้
ไปเด้อ
เป็นเจอคุ้ยหมดแดงครับผม
ไอ้ให้พี่น้องกินกัน
เนี่ย
ครับผม
เดี๋ยวไทยอันนี้อยู่เดี๋ยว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 โทรหาหรอก
โอ้
เดี๋ยวไทยกันแป๊บเดียว
นี่ครับ เบิ่งหน้าตานะครับ
เมนู
โอเคครับต่อเนื่องด้วยขัวไข่ครับมา
สิเลย
เปิดร้านเลยก็ได้ครับผม
และมามาต่อเนื่องด้วยเมนู
ไอ้
เมนูที่สอง
เปิดร้านดีกว่า
อืม
เอา
อันลุก
กูสิมีตอนหนึ่งต่อสอง
ยืมนะยืมนะ
เอา
มึงไหน
ยังไม่ได้แล้วบ่
ตักน้ำให้นะครับตักน้ำให้นะ
ฮัลโหล
ตักน้ำให้นะ
โอ้
เอาสันเอาวิดีโอกับวิดีโอเอาสัน
เขาเห็นนะ
มาเลย
ได้ครับได้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว กำลังไทยอาหารอยู่อยู่นี่ มันก็ได้ป่ะนี่
เอาเข้ามา
เอายังสิมาอันวิดีโอคอยอยู่เอาเอาเอามานำเอาเอา นำนำมาเอามาไหน
หัวใครครับไม่รุ่น
อืมต้องใส่น้ำแม่นครับผมครับ
เมนูขัวไข่
ฮัลโหล บอบอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังสิโทรหาดอกเดี๋ยวอันกำลังปรุงอาหารอยู่อยู่นี่
รสดีครับ
ใส่โทรศัพท์
ไหนครับโอ้นี่ครับโอ้
ชูรสครับ
โอ้โอ้โอ้คือ ยังบ่ลงหลายปานใดครับมื้อนี้
โอ้มึงก็ใส่เอาใส่เอาเนาะมึงมึงก็บ่ถ่ากูอยู่เมียดเว้ย
กูบอกลืมถามเพื่อนว่าอู้เอา
อืม
ใส่เดี๋ยวสิบอกว่าใส่ยังแน่
อืมเอา เอาไม่
ตอนนี้เอาไข่ลงไปแล้วก็ตีตีแล้วก็
เอาตอนสองเลยว่า มันหันพัดอันไปเสร็จแล้วครับ
ครับ
ครับ
ใส่หอมครับ
ต้นหอมอันนี้ขัวไข่ครับ
ไข่หัวครับ
ไข่สามหน่วย
เบา Luk Esan ครับขัวไข่ขัว
ครับ
ไข่หัว
ใส่รสดีกับผงชูรสตอนนี้ก็มีน้ำแล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป
อืม
ถามว่าจะเป็นขัวไข่บ่
เป็น
ก็ต้องต้นไหว
อันนี้ครับ
โอ้มีนี่เพิ่มบ่ครับ
ใส่เลย
อะไรใส่อะไรใส่ลงไปครับ
มะเขือเคีย
เอาดอกกุหลาบมาใส่มันไหม
เห็นบ่อัน บัก
กินได้ก็กิน
ยังก็คือคลิปหนึงบักหวดขาดิ ต้องเอิ้นบักเกียเคียมาเคียที่เอิ้นว่าอันที่นี้เคียที่เอิ้นว่า
กินเลย
ได้ก่อน
กินได้ก็กิน
แม่นครับ ต้องอย่างนี้ต้องคลินิกเคลียร์มาสัน
โอ้ รู้สึกว่า ควันเนี่ย
หาคนรอบอะครับ
โอ้เรียกว่าเถอะ ลูกซองนะครับ
แบบ
เด็กเอ้ยเลย
ใส่พริกน้ำด้วยครับเด้อ
อืมเราเลยใส่ครับ
ครับ
บ่ได้ผมจุกไว้เว้านั่นเด้อ
มาแม่มาแม่มาพี่แม่
ครับผม
พิธีกรยังได้ไปรีอยู่หันไง
อ่า พิธีกรสายซิมไหมครับ
หมดเรื่องหมอนหันเสียหวยแล้ว
เป็นไหมครับซิมเราบ่นั่น
ยังอยู่
ก็ซิมเลย เอาเลยไหมครับ
เฮ็ดเดียว โอ้ยเสียบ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 
แล้วก็
เอาน้ำปลามาให้นะ
ใส่หวี เอา วันโทรมาอีก นะครับกำลังขัวไข่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย จะเข้ากล้อง จักหน่อย
ย่อคือกันนะ
มาไหมครับมาไหม
เอาอันนี้
โอ้ยจะเฮ็ดแห้งไร
เป็นเป็นท่านไปเลย
โอ้นี่ครับ เป็นข้าม
ใส่เป็นท่านครับ
จะเข้ากล้องจักหน่อย
เอา
อันหน้าตาก็รออยู่
อืม
เนาะบ่เท่าใด
เอา
ย่างขี้ไล่
บรรยายครับบรรยายครับประเทศนี้สิปรุง
อืม อืม
ไอ้ ใส่อันรสดี
รสดีครับ
บอกยังไง
ตามด้วยผงชูรส
อะไรลูก
ตามด้วยผงชูรส
ครับ
ผงนัวครับผงนัว โอ้
น้ำปลาครับ
เจออีกแล้วครับกล้วยหมดแดงมายืนที่บอนเก่า
แค่นี้ครับ แซ่บมากแน่นอน
มองเดียวกันวะนี่
ซอสปรุงรสหน่อย
เดี๋ยว มองเดียวกันวะนี่
โอ้มองเดียว
แม่นครับเพิ่งกระจายไปหลายบอนนะครับ
วันไงพ่อมีน้ำเจ้าเลย
แม่นครับเป็นผู้ผู้ หวยคือกันครับเพื่อน
เดี๋ยวหนีก่อน
อืม
เจ้าเฮ็ดห้ามมันแตกแล้วครับ อ่า
แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับนี่นะครับพริกขันมากเผ็ดก็ใส่หลาย
อืม แม่นครับ
ถ้าว่ากูเผ็ดใส่หน่อย
ขันมากก็เผ็ดก็กินกลับออกก็ได้
ใส่หน่อย
หลีกหลีกเลี่ยงโอ้ยหลีกเลี่ยงก็ได้ครับผม
ครับผม
อัน
เทเรียบร้อยครับมาที่นี้รอ
ผมมักเผ็ด เดี๋ยวครับผงนวลอยู่ข้างหลังครับ
นัวชูรส
โอ้น่ารับประทานมากๆครับผม โอ้
กูถามมึงหอบยังเลย
ครับ
นะครับผู้บ่าวดาวเทียมหมดเลย
นั่งแล้ว
อันนี้ มีรู้ไหม
มันเป็นยังไงเลย
เดี๋ยว
อื้อเสียงอะไรเหรอบาดที่นี่
มันจะลงทง
บ่ไปได้อทง
คือว่า
นี่
นี่ครับเวลาน้ำน้ำมันลดลงแล้วมันสิ
เออจับเอาจับเอา โอ้
น่ากินครับหัวไข่สุก
มันกับมามันกับบ่บ่หลอนเนาะมันบ่หลอนเนี่ยเพราะว่ากูนี่มันนี่ไปซื้อมันนี่ค่อยกินไปนะมันค่อยกินมันก็บ่ได้เรื่องปาก ปากมันก็ตับตับมันก็ได้หาเมียไปเลยนะ
เอาบอกว่าเอาน้ำไหม
เดี๋ยวดี
นี่ครับ
เหตุการณ์เนาะมัน
ครับนี่กับเขาตรงนี้
โอ้ยจะเงียบไหล
วอส เดี๋ยวคุณวิกกี้
ตลกหน่อยได้
นะครับเพราะน้ำมันแห้งแล้วไข่มันสิพอดีบ่ติดกระทะครับ
กินเบิดครบนึงแล้วบ่ครับนี่
ว่า
โอ้โห นั่งทานท่านซ้อมต่อเพิ่นอยู่ครับเด็กขา
อืม
โอ้ยคือผมหาบ่รับเลย
มันถ้าขากบอยู่
นะครับ
นั่นล่ะดูมัน
หัวไข่สูตรมันบ้านครับ
นั่งขาเพิ่นนี่ล่ะอยู่หน้าร้านเพิ่นนี่
มีน้ำน้ำ จานมาบอลเรียบร้อย ตักเข่ามามาที่นี่ ดูดนิ้วรถครับสูตรนี้
งานนี้ดอก
อืม ครับพอผักสุกเข้าก็เอาเลย
บอกโกจานไปมึงผัดเอากระทะมาหากู
เอาจัดการจัดการ เอา
กูก็ถือกล่องเฮือนเนาะ
นะครับ
เรียบร้อยครับโอ้นี่เดี๋ยวครับ ต้องให้
เอาสัน
เฮียปอบเรา จัดการให้ได้อยู่นี่เอาพี่
เอ้ยคืออยู่ครับเชฟกระทะยาง
อ่า
แต่ว่า
สัวครับสัวใคร
ช่วง <laughs> เดี๋ยวจะชิมรสชาติกันครับ
นะในการนะครับ
ง่ายๆครับวันนี้พอดีว่าได้เตรียมหาเมนูเด็ดบัดบ่ได้กินก็เลยได้หาเมนูใหม่ครับ
แม่นครับบ่ได้บ่ได้ต้มซั่วกบครับผม
ท่านสอตไปใส่โกบเฮียเลย
บ่ผ่านครับบ่ผ่าน
ประมาณ อุตส่าห์นั่งคิดซ่องให้บักโดนโอ้ยเมื่อยเบิดทุกที่ว่าเป็นยังครับว่าเป็นยังอาจจะสื่อสารกันเพิ่นอาจจะบ่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ก็ได้
เรา เดี๋ยวผม เนี่ย บ่ผมมาสิแนะนำให้แต่ว่าเพิ่นนั่นคือจังโอเคอยู่
บ่ ขอเล่นน้ำเนี่ย
เอาโอเคโอเคครับ
เอาไหมครับ
บ่มีจังซี่เล่นแล้ว
เทลงหมดเลยครับ
เขาเจ้าเล่นบ่แล้ว
มอนไปเอาเขาเจ้าเข้ามาหมอน
เฮ้ยเฮ็ดเล่นดาวก็คำเออดาวดาวคำมิ้นก็ได้ครับผม
อืม
เออเออเลยเลย
เนี่ยสิไปออกกันกุ๊กหนู
อืม
เออ
โอ้
เฮียมันหลับที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ธรรมดาแล้ว
คุรวดคุรวดลงครับคุรวดลง
โอ้
เออ
บ่คือคุณรวด คุณรวด
โอเคโอเคเอามาเก็บ
โอ้ผ่านผ่านครับผม
โอ้เฮียเสียดายเสียดาย นั่นหัวหัวแล้วหน่อยนี่
เอาไว้แล้วพวกนุ่ม
อืม
เอาพวก
วางมาเราอีกก้อนก็ได้
เอาไว้แล้วพวก
โอ้
เอาซิมซิม ไปให้เพื่อนนายซิมก่อนครับมาบ้านเพื่อนทั้งทีเอาเพื่อน
ครับผม
ซิมขัวไข่ก่อนนี่ มึงสิซิมบ่ซิมอยู่นี่
อ่าครูเนาะ
<laughs> เอาเว้ย
ก็เดี๋ยวแม่
เออเอาแขนเย็นก่อนบ่
ว่า
เดี๋ยวครับ
บ่ละ
อย่างน้ำเปล่า
เดี๋ยวแม่แต่
ครับผม
เอาน้ำแข็งใส่
โอ้เหล่าก่อนโอ้ต้องมีเครื่องครบก่อนครับ เดี๋ยวเห็นน้องไม่เขาดูแล
พอละครับบริวารน้องแม่น้องเก่าเลยครับ
บ่ <laughs> อืม มาแล้วที่นี่อ่า
เฮ้ยเฮ้ย เล่นแล้วน้องเจ้าสออกมาเปิดมาเจ้า
โอ้เฮ็ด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 นี่ก็ได้ตัว
ครับ
โอ้ติ่มนะครับ
เดี๋ยวเช็ครสชาติมันก่อนหมูกัน
เอาเช็คเบิ่งเจ้าของที่ต้องเช็คมึงก่อนเนาะ
เช็คมันก่อน แมนเช็ครสชาติมันก่อนครับ อืม
อืมแต่ยังว่ามันฮ้อน
บ่รู้ว่าแซ่บ
ลองเบิ้งเอาให้เพื่อนมาแซ่บเบิ้ง
เอาสั่น เจ้าซิมอย่างนี้ลุงเดี๋ยวเจ้าเจ้าต้องบอกข่อยก่อนไหม
อ่ะอันนี้ครับ
ชิมมันเออขนาดโอ้โหแมนเอาไม่น้องไม่
โอ้ยหน่อไม้ดอง
เอาใส่อีกให้หลายเลยครับเนี่ยมันหน่อยโพดเลย
อืม
เอาเลยครับ
หน่อไม้ฝรั่ง
เอาไปฝรั่งผัดน้ำมันหอยสูตรผมละใส่วุ้นเส้นพร้อม
อืมเดี๋ยว
นี่ครับอัน
ข้างเขียวบ่
เดี๋ยวยัง
เจ้าของผลงานเพลงเป่าเลยครับนี่
อ๋อเอาลองยังเพลงนะครับ
สวัสดีครับกับ คุณรักแฟนเพลง
อ่าสวัสดีครับ ผมมันเก่ง เป้าสายันสัญญา อ่าตอนนี้
เออ
เอาชิมไข่ก่อน
เปลี่ยนเมนูเลย
เดี๋ยว
ถามมันแสบยกสองโปแล้วถามว่าแสบนี่ยกโปนึง
สิโยกแนวปากคาบซ่อนไว้เลย
เอาเป้ายังไม่รู้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห
ขอเป้าดีกว่าดีกว่า
เป่าร้อนครับมันห่อนเนี่ยผมชิมอยู่
ฮ่าฮ่าครับผมฮ่าฮ่า
โอ้ยอย่าเพิ่งเอาเป้าต่อ
เป่าถึกเป่าอยู่อยู่นี่หน่อยนี่
อืม
แม่ลงดินหรอคือ
ยังไงครับประเทศ
เป็นไงครับแซ่บโอ้โห
โอ้ จะจับเลยครับโอเคครับผมได้การอยู่ครับ
สองนิ้วว่ะ หมอนโมเซียได้นี่เอาซิมเพื่อน
ทำได้ไง
อืมนี่
ซิมกัวไก่ก็นั่น สูตรนี้เคยกินว่าหันไปเป็นเล็กหน่อยเคยซิมได้นี่สูตรนี้
เอาแม่เราไหม
ครับ
แสดงว่า
ค่อยไปกินเดี๋ยว
เอามากินไหม
ไอเราเคยซิมได้นี่
บ่แน่
โอ้ยกอดไปเด่นเลยครับ
เอาเข่าทุกระบอกเขาไหม ถาได้เข่าได้อยู่นี่
ปาด
ทางสูบอกครับก็เป็นยังครับซิมนี่ถา
อ่าผมกิน คัดเบิร์กเออไฮเนเก้น
เดี๋ยวลองนี่ครับ
โอ้อันนี้อยู่นำกันสองคน
ครับ
จ้าได้การอยู่ครับ
อันแล้วแต่ที่ไปใส่เด้อบัดนี้
ลงเนี่ย ลงแก่ๆลงแก่
ครับผม โอ้เพิ่นอยืน บะม่วงบ่ครับแม่นอยู่บ่
หืม
คำมวง
บ่
โหเราอยู่บ้านหน้าให้โอ้โมแมน
คำมวง คำมวงคำมวง
อืม
บ้านยังเกาะ
นี่มุมม่วงคือกันนะครับ
หมอบ้านอัน ก่อนที่ฮอดมันขอผู้ไหมบ้านยังก็จะเป็นบ้านยัง
มันโจทย์
หน้าตัวนี้ปานาท่านน่ะ
อืม
ท่านมันโจทย์ เฮ้ย
นาทัน
สุดยอด
มันคำเดียวว่าที่จำมากครับเรื่องนี้
ขอบคุณนะท่านเออแม่ครับนะท่าน
เมนูโดนใจ อันนี้เมนูเพื่อนนะครับจำไม่ก็ เออมันเกิดขึ้นกัน
บ่ครับบ่บ่เป็นหยังครับ
เฮ้ยเอาแต่บักเขียเคีย
คำแม่น คำแม่นได้เห็นเขา
อูมามิ เดี๋ยวเกียร์เกียร์ครับผม
คำแม่นได้
เอาเถอะ
เขาเจ้าจาก
ชิมไหมนะ ไม่งั้นเนี่ยผมว่าฮะ
ถ้วยหนึงนี่ อืม
เอาไหมเราไหม เจ้าเรา
โอ้เอาแล้วครับ
เนี่ยมันลิ้นเด้นี่แต่ลิ้นเราก่อน
โอ้ย คือเลี้ยงข่อยแท้
โอ้สุดยอดว่ะมันคือหวานดีแต่พักกันนี่ไหม
โอ้เก่าหัว
พาด
บางๆครับผม
บางนี้มันหนักจน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ข้างนอก
แม่นเฮ็ดเพื่อเข้มครับเข้มไว้เพื่อนเขาเจ้าเขาเจ้ามาพอดีเลย
ครับ
อืม
อืม
อันนี้
เนี่ยแต่ว่ามันเข้มตัวนี้
บ่แม่น
<laughs> ว่าเป็นยังมันก็จริงแล้ว
แม่นเข้มหน่อยนึง
เดี๋ยวให้หนูร้องใหญ่อีกผู้สองคนนี้
เข้มหน่อยนึงแล้วอันเพื่อเพื่อเขาเจ้า
มันจีหอมมักหอมห้วยห้วยดีเด่น
ป๊าดกิน
เข้ม
บ่แม่นเพื่อเพื่อเพื่อเขาเจ้า
พิสูจน์แล้วครับพิสูจน์แล้ว
อย่าลืมตามด้วยเหล่าได้สูตรห้องตรงนี้เหล่าตามเด้เพื่อน
เพื่อเขาเจ้าอะ
ควันเป็นยัง
น้ำปะนะน้ำปะนะว่าเรา
อะไรนะปะนะนะปะนะโอ้ผิดบ่ผิดบ่ผิด
ไปบวชดีกว่ามั้ง
น้ำปะนะลุงน้ำปะนะ
เดี๋ยวเขาเจ้ามันนี่เจอสายยังก่อน สายวัดปลาหันแต่เขาเจ้ามัน
ใส่ปลาใส่ปลา
สายย่อ
ว่าแล้วร่วมกันเบิดเลยอยู่นี่แล้วก็
อืม
โอ้คลุกคลุกเขาให้เข้า
โอ
เอองานก็เป็นสายวัดปลา
กั้น
โอ้เผ็ดกินนี่ก่อน
โอ้
เผ็ดแล้ว
มันสิซิมย่ำได้อยู่นี่ อ๋อ กล่องแล้วพี่
โอ้ยขันแม่นขันแม่นจับอะไรเนาะ
อืมคือบอกมาฝากนะครับทางนั้นได้หลายไหม
มันมันบ่ได้ไหมครับ
โอ้ยเนาะ
จับบ่ได้
เป็นไดแรงต้องทงวะ ตักเขามาหุย
แซ่บบ่มีทีบครับผม
ขมิ้นขมิ้นพริกขี้หนูเนาะ
แมนครับนี่เดี๋ยวมันมีผมใส่ลูกโดดอยู่ถามมากเพจเขาก็เอาใส่เป็นหน่วยเลย
บ่ข่อยสิแล่นลงทงเลย
<laughs> บอ
มันเผ็ด
มันเผ็ดบ่
ก็แซ่บ
เจ็บๆเลยแบบที่ว่าอันนี้คือเมนูอันที่เขาเมาเราแล้วเขากินเพื่อนอนหลับฝันดีพักผ่อนร่างกายครับ
จังซี่เลย
นะครับกิน
แมน
เขากินอันนี้แล้ว
อืม
บ่บ่
กินข้าว
เจ้าเจ้าว่างบ่
จบ
มันมันมันยังไงวะ
ตื่นยามเช้ามาสวงเลยครับตื่นเช้ามาสวงอีหลีครับ
แมนอีนี้สุดยอดแมนครับ
บ่อ้าย
โอ
เพราะว่าผมไปกินเหล้ามา
อ้ายหยัง
้ยน้องว่าท่านเป็นหยังอยู่
บ่
มึงบอกกดสวิกลง
ถูกต้อง
ไอ้โน่
โอ
เจ้าเจ้าว่างอยู่บ่
้ ว่างครับเพลงไหน
พาไปกินปูเย็นบ่ครับ
เดี๋ยวอัน เนียน
นี่ภาพไปเนี้
บัดนี้กี้
ไปไปไหม
ยอยากไปอยู่ครับเดี๋ยวยกต้นตามบอกครับ
อีหลี มันนี่กี้
เดี๋ยวทาเขาซุกกันนะครับเดี๋ยวชิมไปเรื่อยๆเกียมเราไปเรื่อยๆ สุดยอดมาครับเมนูถึงช่วงชิมแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยวอัน
อ่าเนี่ยนะ
เซ่แล้ว
เริ่มตีแล้วครับผม
ตอนรับอัน พี่ยังขอซื้อแล้วซื้อยังขอซื้อ
ลุงลุง
โอ้ยเยอะในเหรอ
ซื้อยังครับ
เราได้นายมามันบ่ครับ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมึงเปิด
เรา
เมียน
เดี๋ยว
ได้นาย
จัดเลย
ซื้อยังครับ
เบ้ บ่แม่นครับผม
เดี๋ยวซื้อยัง
ชื่อเสกครับ
เสก
เสก
เสกสรร
เสกเหล้าสู้
เสกเราสู้
เสกสรรเนี่ยก็ลุงเสกสรรเอ่อ
สิว่าชิม
สุขทับไทย
คุณชาติเสกสรรคุณชาติ
อ่ะ อันเมนูนี่ครับ
บอก บอกซิมผมซิมก่อนเนี่ยโอ้
เขาเจ้า เอ้าเจ้าเจ้าซื้อหยังก่อน
ซื้อโน่ครับ
เมนูอันนี้อัน ไอ้เขาจังไอ้เขาจัง
บอก
ไอ้เขาเจ้า เฮ็ดให้กิน
ครับผม
โอ้แซ่บ
แซ่บอยู่บ่ครับ
เดี๋ยวแซ่บบ่แซ่บขอลบมันก่อนได้
นี่กินขัวไข่กับเขานี่นะครับเดี๋ยวซิมมันก็ได้ทีนึง
ปา ด
ใครขวใครขว
เออไข่ขัวเป็นไข่ขัว
เดี๋ยวขวใคร
กินกับเขาฮ้อนๆครับผม
อ่าฝีมือ Luk Esan ครับมื้อนี้
อันนี้ โอ้
เอาว่าเอาเขาจ๋า เราซื้อหยังก่อน
ลุงป๊อบ
หรือป๊อปป๊อป
ลุงป๊อบ
แค่ละดีบาบา ยังไงครับรสชาติ พ่อไปว่าไปว่าบ่
อืม
เนี่ยมึงนี่ น่ะได้เป๊กแล้วเอาชิมเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังบ่ฮู้อยู่
แม่
ขออีกครั้งหนึง
ครับผม
หมดก่อนละ
น่าดูรสชาติอยู่
เดี๋ยว
โอเคครับโอเค
บอกผมห้าแล้วเหมือนลูกพี่คนก่อนครับผมห้าเยอะอยู่นะ
นี่ครับไอ้ป๊อปซื้อเราซื้อป๊อปครับ
เด็ดๆครับผมเด็ดๆนะ
เป็นเอกลักษณ์ก็ซื้อครับ
บ่ไม่มีใครเหมือน
แซ่บแซ่บบ่ครับ
จริงนะครับ
เข้มมือไผ่บอรอบนี้
เดี๋ยวยังบ่ฮู้อยู่
โอ้โอ้กินซะ
โอ้แมนแล้วนี่ผมชิมแน่สัน นี่ผมชิมแต่อันนี้กันนะ
ผมผมได้อันอันไงได้ครับผมผม
ทับพี่บ่
ไงเนี่ย
โอ้ ย
บอกบอกหยอกกันซื้อ
บ่ต้องออกมา
บอกหยอกกันซื้อ
ครับเขาห่อนๆครับ
อืม
เห็นไหมลูกพี่
ต้องกินเราเขาต้องตบท้ายด้วยกับแกล้มครับถ้าว่ามีกับแกล้มมันสิเฮ็ดให้
เนี่ยก็ว่ายกใส่อันหนาคนแม่หนักกล้องคนแม่
สุขภาพบ่ดี
มันแสบใส่ผมยัง อ๋อเนาะเพิ่นโอเคแล้วบัดทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็ดๆเลย
ยังจะไร ขอ มีสอนมันเนาะ
โอ้แซ่บครับใส่พริก
บาด
โอ้ผสมกันเลยป่ะครับ นั่นแล้วนั่นแหละครับ
นี่ยังถูกต้องครับนี่แหละต้องการจังหวะนี่แหละนี่
แม่ นนั่นล่ะ
ตัวกินนี่
ผมกิน น่ากลัวนี่
ปอกหูบ่ที่นี่
อืม
อืม
เห็นไหมครับ
มาคอมบู
ของปูนั่น
<laughs> ดัดมาแล้วครับ
ยังไหน
เลย
ยอดครับ
ได้เลยมั้ยครับ ส่วนที่สาม
เครื่องใน เดี๋ยวขัวไข่ครับมื้อนี้ เราต้องห้องสองอย่างน้อยก่อน
โอ้ได้การครับผม เอาเลยครับเอาเลย
ไปเบาวางเลยเบาซิมหรอบ่ ซิมมาแน่ซิมอะไรเนี่ย
เอา บอสซิมก่อนเลยครับ
ครับเดี๋ยวข้ามนี้ก่อน
โอ้เผ็ดอีก
เผ็ดครับมันพริกเผ็ดเด้
นี่ผมหมักแล้ว สารกันเลย แม่ครับเอาไว้
สุดยอด
ปาดยี่บ่
ไหนกันครับ
ปาด นี่ครับ
บอแม่ครับผมเหมือนโซ่ให้เบิ่งกันซื้อ
บ่ครับ
ผมมักจังซี่
คุกเขาคุกเขาเผ็ดเด้
พวกเขาก่อนครับ โห้ยก่อนครับ
หัวไข่ไอ้ใช่
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว้
โอ
ออกหู <laughs> บอก เผ็ดดีพริกเลย
เดี๋ยวผมกินแดดนี้ก่อนครับ
โอ้นี่แหละครับกินธรรมดานี่ก็แซ่บ
อืม แม่นดีครับออกหูอี
พริกแห้งออกหู
สุดยอดออก
แล้ว
เดี๋ยวครับ
หูเลย
แซ่บอยู่นี่ครับพริก
เดี๋ยวกินเดี๋ยวไข่ก่อนครับครับผม
นึกว่าจะว่านัวสะดอก
ตามเข้าไป
บ่มันเผ็ดอี
บ่นัวเลยเผ็ด
อืม
เขาใช้หลาย
เอ้ยเฮ็ดแซ่บอยู่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
แซ่บมาก
แบบนี้
มื้อนคันอ้ายว่างเนาะ
ได้บรรยากาศอยู่บอยู่ทงเนาะไปอยู่เดี๋ยวไปมื้อหน้าไปบ้านนั้น
บอกครับมัน มันแสบคอดีผมมาสิบอกอยู่
ไปบ้านเขาพอเนาะเขาพอที่เพื่อนนายพาไปอยู่ทงมื้อนั้น
บอกต้องไปออกไหม
บอก ไปเบิ่งสวนคาเพื่อนนี่นะ
บอกมันหก
งงกันบอก
ว้า
นอกจากจะไปบ้านดินจี้
อืม บ้านนิจีกันเลยครับ พาไปไปได้เบิด บ่ยากครับ
อ้ายอ้ายว่างอยู่บ่
ผมวางตลอดนะผมนะ
บ่ว่างมันเนาะ
อืมจะมาครับ
โอ้เดี๋ยวผมไปมันบ่ครับ
บ่ไปตัว
แต่เก่าอยู่เฮียนผมเห็นหยังแต่เก่า นอนซื่อๆ
เขาบ่ให้นอนแล้ว
นี่ครับเมนูเด็ดหมอนชิมหรือนี่ชิมนี่แน่นี่
ครับผมผมบ่เล่นซื่อ
บ่เผ็ดอันนี้แก้เผ็ดได้เพื่อน
มีอั่นผัด
แล้วพักก่อน
ผัดน้อย ผัด โว้ยผัด
เอานี้ไว้แก้เผ็ดครับ
ผัดปูครับ
อืมเดี๋ยว
ผัด
แม่นครับ
ผมไปเอาเดี๋ยว
เลี่ยน
ผัดปูเส้นไหม
ผมเอาเครื่องมาเฮ็ดผงกะหรี่ให้ก็ได้
ใส่สิใส่เส้นไหม
เนียน
ถ้าได้
ครับ
ว่า
เฮ้ยสุดยอด
กะเพราอั่นใส่นิดนึง
ครับ
บ่ใส่หลายแล้วก็อั่น
ปูผัดผงกะหรี่นี่บ่
แม่น
นี่ครับ สุดยอดอีหลี
เบ้อนี่แหละครับผมรุ่นอันนี้นะครับ รุ่นก่อนกินนะครับ
เหียเบิดเหียส่งความ
ลูกพี่มาโอ้จังไงครับ
แก้เผ็ดห่วยนี่เพื่อน
นี่ครับ
แก้เผ็ด เรียบร้อยเลย
บอส
เนี่ยยังอยู่อยู่ป้าเป็นนี่
โอ้ผมมาอีหลีครับผมเดี๋ยวผมเหมือนตักกันใครใช้ก่อนครับ
อืม
มา
เขามีอันพัดอัน
มื้อมื้อมื้ออนอ้าย
นี่ครับ
หน่วยฝรั่งผัดพริกอันโอ
ว่างไป
แมน
ผัด น้ำมันหอยอยู่แก้เผ็ด
สุดยอดครับผม นี่แหละผมมักนี่สิแหละครับมักรสจัดๆเลยครับ
เดี๋ยวมือหนาเดี๋ยวสิชวนเพื่อนนายไปเล่นเถียงน้องแต่ครับเดี๋ยวพากันหาเมนูเด็ดๆสู่กิน
เห็นครับไอ้
อืม ต้องเขาเต็มที่เลยสุดยอดมาก
สุดยอดสุดยอดครับ
บ่เห็นเลยครับ
บ่ครับ
แต่ว่าแสบคอเลย
เนื้อ เนื้อน ว่ามันเนื้อน
แล้วกินคือ Luk Esan มึงเป็นไง
จัดไปครับจัดไป
มันจะมาหักทางออกหรือวะ
แซ่บแล้วเอาอีกหน่อย
เอาเลยครับเอาเลย
โอเคมา ลองมึงครับลองมึง
นี่อย่าลองกินรส
นี่แหละเมนูเพื่อเพื่อดับเผ็ดเขามีเมนูเผ็ดแล้วก็มีเมนูแบบซอฟ
ทดสอบ
ครับพอเลยนะครับ
ผัดหมี่เมืองไทย
มันสิเบิด
ครับ
ๆ
บ่ได้
นี่แหละพัดนี้
สอนสอบสอบ
ซ่อมซ่อมครับซ่อมซ่อมข้างกันไกลๆมั้งครับ
สอบไหม ตั้งแต่
เออครับ ไป
มันแวงงูแล้ว
ลุงมึงไปแล้วลุงมึงเออข้างกับไตข้างไปแล้ว
เสียบ เสียบพักอันนี้ครับนี่ก่อน
สอบมา
นี่ก่อน
ผัดอันหน่อยฝรั่ง
อืม หวาน
ใส่น้ำมันหอยแม่นมันสิเป็นแซ่บอีหลีซอบๆเพิ่มปริมาณโดยวุ้นเส้นพอดีเพื่อนนายมีวุ้นเส้นต้อนรับื
อ ม
เป็นไง
อืม
ไปได้อยู่พอได้อยู่
อืมมัก
ทำได้ปะ
นักเกี๊ยวเห็นไหมครับสุดยอดดีแซ่บแซ่บ
แก้วแซ่บอีหลี
ทำได้ทำได้
ดีครับผม
นี่แหละเมนูไปปลาไปหยังเขาครับเตรียมไว้
อืม
นี่ละหัวแซงนานครับสุดยอด
อืม
เดี๋ยวผมติดตบมือก่อนครับหลุ่นก่อนครับ
วละวละ
เอา
รุ่นเอียงกินเขาเสือ
เด้
เต้นเต้น
อเด้อ
ต้องหน้าปากไงเลย
สุดยอดมากแซ่บมาก
เดี๋ยว
เมื่อกี้ไอ้ายเพิ่นบริหารกรรมแล้วครับเมื่อกี้
เดี๋ยว
เล่นแบบครับ
เดี๋ยวสิ ลอง Luk Esan Luk Esan ครับ
ใส่อันนี้น้ำเบื่อนใส่พริกน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าอย่าไปเฮ็ดเถอะ
<laughs> แต่นี่ก็ไม่ยังหรอ เฮ็ด
ผมว่าสิเว้าอยู่ว่าสิจนจะจะแสบ
เบื่อเศร้า
เรียบร้อยแล้ว
คอแล้ว
เรียบร้อย
ทีนี้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้ยมันต้องกินกินเอง แบดเบิดประจำภายในงานเลย
มันเป็นกันวะ
เดี๋ยวคำสุดท้ายครับ
นี่แหละครับผมหลุดน้ำเลยครับ
โอ้เต็มแล้วเต็มแล้วเพิ่น
เอาเซ็นให้มั้เซ็นให้มั้เห็นไหม
มันเต็มซ่อนแล้วมันเต็มซ่อนแล้ว
ร่วมไหม โอ้ยอยากจัดให้ได้
เวลาไว้ผู้อื่นกินน้ำเนี่ยครับไม่ยัง
ได้ได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ไม่ยังไม่ยัง
บ่คือผมบ่หยอกกัน
เดี๋ยว
ปาด
เล่นซิครับ บ่หยอกกันเล่นซิครับผมไม่ยัง
อูมามิ
กลับมาครับมึง
ไม้คอมบู สงกรานต์ว่าไม้คอมบูสินะ
อะไรก่อนประจำ เพี้ยนวะเพี้ยนก็เพี้ยน
เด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  เพี้ยน ดีนะครับผม
ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวนั่งกินกันธรรมดาต่อไปแล้ว บ๊ายบายครับ แซ่บมากครับทุกอย่าง
นะครับผม
เอาฝากคำสุดท้าย
โอ้บอกครับว่าจะมาทายแล้วครับผมว่าจะกินเลย
โอเคครับให้ไอ้เบาโชว์ก่อน
เล่นลิ้นสิครับ
มันแซ่บไปรีมาเออครับเออไอ้ป๊อปน้ำเออสวัสดีครับ
อืมสวัสดีครับผม
หวัดดีเฮียง
เดี๋ยวจะฟังเอานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิหวัดดีเฮียง
เออ เอาเปิดเพลงฟังเข้ามาดินนิ่มๆ
ไป
เช็คกันไปเรื่อยโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
ปล่อยแล้วไปเลย